ไม่ก่อนให้กิน
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
สองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาร์คคุณโอ
ครับ
วันนี้มาร่วมกับ WeTV เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานของ WeTV ก็ 2026 ก็จะมีซีรีส์ของพวกเรา
ครับผม
ไม่ใช่แค่ 3 คนมีพี่จูเนียร์มีพี่กระปุกแล้วก็มีพี่อาร์มครับผมจะ on ในปี 2026 นี้
ครับผมซึ่งก็คือเรื่อง My Romance Scammer ครับรักจริงหลังแต่งครับผม ครับผมเรื่องคร่าวๆก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าสองพี่น้องนะครับผมที่แบบว่าทำธุรกิจใหญ่โตเป็นตระกูลเศรษฐีแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความซื่อแล้วก็โดนสแกมเมอร์มาหลอกครับ
ใครคะ
วันนี้สแกมเมอร์ไม่มาครับผม
นี่
มีสแกมเมอร์อยู่นี่ครับผม
ลูกหนู3คนครับผม
ครับเป็นพี่จูเนียร์ปณชัยนะครับแล้วก็เป็นพี่โอมครับผม
ไปหลอกเขา
โอมเรื่องนี้เป็นไงบ้างการทำงาน
สนุกสนานครับทุกคนพูดเก่ง พูดไว
ผม
อ๋อมองทุกคนครับทุกคน
ทุกคน
มาก็พูดเก่งมาก ผมก็กำลังพัฒนาไปตามเพื่อนครับ
เราตามเขาทันไหมเวลาเจอแกงเขามองกัน
ตามไม่ทันครับผมเราก็เป็นผู้ฟังที่ดี
เดี๋ยว จบ เรื่องนี้เดี๋ยวโอมพูดเก่งเลยครับ
ครับ
จบรอจบเรื่องนี้ก่อน
เพราะว่ามาร์คผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ใช่ไหมฮะ
จุดนั้นมาแล้ว
แล้วมาพูดเก่ง
ครับ
ใช่ไหมคะมาร์ค
ใช่ครับ
ช่วงนี้เราพูดนำเลย
ก็เรียกว่าปรับตัวเข้ากับสังคม
สังคมหล่อๆสังคมหล่อๆเรื่องราวตรงนี้นี่คือมันจะเป็นแบบอะไรยังไงบ้างที่เป็นจุดพีคอะไรพวกนี้ค่ะให้บอกติดตาม
จุดพีคใช่ไหมครับ
บอกได้ไหมนะ ก็
บอกได้ไหมเหรอ
ผมคิดว่า
เส้นเรื่องก็ได้คร่าวๆเป็นยังไง
คร่าวๆเหรอ จริงๆก็อย่างที่น้องปูนบอกไปก็จะเป็นเรื่องราวของ พี่น้องที่เป็นนักธุรกิจนะครับที่ทำธุรกิจแล้วก็คือตอนแรกจะเล่าในส่วนของโอมก่อนที่เข้ามา หลอกในส่วนของ ปูน
นอต
นอต
ยูที่รับบทโดยพี่โอมครับผม
โอเคยู
มา
หลอกนอตก่อน โดยที่ผมเนี่ยที่รับบทเป็นคุณไปเนี่ยก็จะ มีความรักอยู่กับคุณทิมโดยที่เราก็ไม่ได้ระแวงคุณทิมเลยว่าคุณทิมเนี่ยเขาจะมาหลอกเราเหมือนกับที่น้องชายของเราโดนหรือเปล่า
ใช่ครับจริงๆ
ใช่ครับใช่
จริงๆด้วยตัวเรื่องคร่าวๆมันก็จะพอบอกอยู่แล้วแหละว่าเขาอาจจะมาหลอกเราเลยครับผมว่าถ้าจุดพีคจริงๆมันก็จะอยู่ที่ช่วงแบบความสัมพันธ์ของตัวละครมากกว่าว่าจุดไหนที่เราจะรู้ความจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้เราติดตามเต็มๆนะครับผม
มันเน้น comedy ดราม่าหรืออะไรยังไงสุดๆเรื่องนี้
ผมว่ามีทั้งหมดเลยนะมีทั้งจริงๆเราอาจจะหนักไปที่ comedy หน่อยแต่ก็จะมีดราม่าอยู่พอสมควรเหมือนกันครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ดราม่าเนี่ยมันเยอะจนเกินไปจน มันจะเครียดเดี๋ยวมันจะเครียดก็อยากให้มีก็เลยผสมกันระหว่าง comedy ดราม่าครับผม
แต่
ครับผม
มาเขาขำตลอดนะแล้วปูนนี่เป็นตัวชงให้
อ๋อครับ
ทุกคนในกอง
ปกติเวลาเข้าซีนเนี่ยผมเข้ากับปูนแรกๆก็มีขำแต่ว่าหลังๆก็เราเข้ากันได้เราเข้าได้แต่ว่ากับโอมเนี่ยผมแพ้ทางโอมจริง
อ่าเข้ากันได้เข้ากันได้
ทำไมเวลาเจอหน้าเขา
แพ้
เออยังไง
ก็ยังไง
โอมเวลาโอมเขาเล่นเขาจะเข้าถึงบทบาทแล้วก็บทบาทของตัวละครที่เขาเล่นเนี่ยมันจะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ
ครับ พอมีความซึนมีความหน้า
กวน
ใช่ใช่มีความซื่อๆตลกแบบเขาเรียกตลกหน้านิ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วผมจะแพ้อะไรแบบนี้
นิ่งๆหรือแบบใช่ครับตลกตลก ตลกหน้านิ่งอะไรครับ
อ๋อแพ้ทาง
ตลอด
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
แพ้ทาง โอมกับปูนเรื่องนี้เล่นด้วยกันเรื่องแรก
เรื่องแรกครับผม
ยังไงสิ
ก็อย่างที่บอกครับเป็น energy เพิ่มไฟให้กับตัวคุณครับผม
ครับ ใช่ ไม่แล้วเป็นยังไงดี
ตัว
เจอ
ไหมดีไหม
เออเจอ
ดี
energy ใหม่ๆไหมเวลาได้เล่นกับปูน
ไม่ครับก็อย่างปรึกษาเพื่อนหน่อยว่าอย่างนี้ดีไหมอะไรเงี้ย
โอ้โห
ดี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 
บอกว่าดี
เสียเสียเสีย
ดีหมดดีหมด
บอกว่าปูนน่ารักมากครับ
อันนี้ถึงตอนเราเวิร์กช็อปอยู่หรือว่าเปิดกล้องหรืออะไรกันแล้ว
อ๋อตอนนี้เปิดกล้องไป
40 คิวแล้ว
หกคิวครับผม
ฮะ40 คิวโอ้ยเรื่อง
โอ้ย อ๋อ
ส
นี้
แล้วก็จะ
แกมเมอร์หลอกตั้งแต่วันนี้เลย
อันนี้ไงเขาเป็น scammer ครับเขาเป็น scammer
ไม่
เขากำลังฝึกเป็น
ครับ
เออ
scammer อยู่
ฝึกเป็น
ใช่ครับ
40 คิวก็ได้40
สแกมเมอร์
โอ
อ่ะ40
คิวก็ได้
เคได้เลยเพื่อน
คิวครับผม
40 คิวแล้ว
เขาว่า 40คิวก็ตามนั้นครับ
ใช่ครับ
40 คิวแล้ว
โอ้ยแสดงว่าใกล้ได้ดูใกล้
เรื่องนี้ฉายครึ่งปี
ครับผม
ถ้าสี่ถ้าตอนนี้
ได้ดูแล้ว
ใช่
ผ่านไป40แสดงว่าพวกอยากจะจบ80คิวแน่
ก็จริงๆ40อ่ะคือซีซั่น2ครับผมเปิดซีซั่น 2
on air WeTV พรุ่งนี้แล้วครับ
เอาพรุ่งนี้แล้วด้วย
ใช่ครับ
พรุ่งนี้แล้ว
ครับ
เอาพรุ่งนี้แล้วเหรอ
ผมไม่เกี่ยวนะครับวันนี้
ไม่เกี่ยวโอเค
ที่จริงเราผ่านหลายๆบทบาทมาแล้วในบทบาทนี้มีอะไรต้อง
เดี๋ยว โอเคครับ
challenge เป็นพิเศษไหมสำหรับโอ
โอมอะครับก็คือจริงๆโอมเล่นแต่เขาเรียกว่าดราม่าอะไรมาเยอะแต่ว่ามาพอมาเป็น rom-com ตลกแล้วเราก็ได้จากเพื่อนๆอย่างนี่แหละฮะ ให้แบบว่ามีความ ตลกขึ้น
ผมบอกเลยว่าโอมนี่ตลกสุด
เอ้ย
ตลกสุดเลย
ใช่ไหม
พอเวลา
ตลกแบบโอมเขาจะตลกแบบนิ่งๆครับผม
โอ้
เขาขำตามหรือเปล่าเพราะว่าเห็นปูนนำไปก่อนแล้วค่ะ
ประมาณนั้น
ไม่คือผมแบบเอ็นดูเขาเวลาเขาตั้งใจพูดอะไรมันแบบมันน่ารักครับผมพูดจริงๆแบบว่าน่า
อ่า
แต่เขาก็ตามไปดูแลคุณหลายที่นะ
รักมากๆเวลาเขาแบบตั้งใจ อะไรนะฮะ
เออ
เขาก็ตามไปดูแลคุณหลายที่นะ
คือ ใช่ครับเวลามีงานเดี่ยวหรืออีเวนต์อะไรพี่โอมก็จะแบบตามมา support บางอย่างที่แบบเออผมอยากให้ทุกคนได้เห็นในมุมอบอุ่นมุมการ take care ผู้คนของเขาคือนอกจากผมแล้วยังแบบมีคนอื่นด้วยครับผมในกองอะไรเงี้ย
คู่นี้เขาก็ตามไปตลอดครับ
ครับผม
อันนี้เขาตามอยู่
มันเป็นเรื่องธรรมดา
อ่ะ
แล้วเขาอยู่แล้ว
เออ
วันนี้เขาไปทำงานเขาติดภารกิจครับผมที่ต่างประเทศก็เลยมาไม่ได้คุณจูเนียร์
ใช่ อ่า ใช่ครับ
เขาไปส่งแบบว่ามาอวยพรก่อนนะคะก่อนเริ่มงาน
ก็ไม่ครับผมเขาหายเลย
ครับ
<laughs> เขาทำงานหนักอยู่เขาติดงานอยู่ครับเขาก็เลยแบบว่ายังไม่ได้คุยกัน
ครับผมอยากฝากถึงคู่พี่จูเนียร์พี่มาร์คจีนครับคืออย่างตอนสายรหัสเทวดาอย่างเงี้ยครับผมตอนพี่ไฟฟ้าน้องวายใช่ไหมก็ทุกคนอาจจะแบบเออค่อยๆเห็นก็จะจีบเป็นแฟนเนาะแต่เรื่องเนี้ยครับผมฟินจุกๆตั้งแต่
ครับ
EP แรกรอเลยครับผมใช่ครับผม
อ๋อ EP แรกก็เปิดมาก็ฟินเลยเหรอ
เอาก็ฟินเลยส่วน
เพราะว่าเรื่องราวของทีมกับป่ายมันจะเปิดมาด้วย
ความแบบ
เหมือนการที่เราเป็นแฟนกันแล้วครับผม
อ่าใช่ครับผม
แต่เขามาหลอกเราใช่ไหม
จะเล่าเลย
เขามา
แต่เขามาหลอกเรา
หรอกอ่ะ
เขามาหลอกเราแต่ว่ามันเรื่องราวเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะรู้เมื่อไหร่
อ่า
อ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ระวังตัวว่าเราจะโดนเหมือนกัน
อีกนิดเดียวจบละ
ใช่
อีกนิดเดียวจบแล้ว
อุ้ยเอาขอโทษนะตอน
ไม่อันนี้มันอยู่ใน teaser อยู่แล้วมันอยู่ใน teaser
เนี่ยจะอยู่ใน teaser อยู่แล้วแล้วอันนั้นนะเพิ่งเริ่มครับผมใช่แล้วก็
แล้วพวกเราหวานเมื่อไหร่
ของเราคือจริงๆยูกับน็อตก็รักกันแล้วครับผมตั้งแต่ EP แรกเหมือนกัน
ก็รักกันตั้งแต่ EP แรกเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าก็อาจจะมีใครบางคนเนี่ยคอยแบบว่าห่วงน้องอะไรเงี้ยครับผมว่าเป็นห่วงว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า
ใคร
ใช่ แบบนี้ไง
ว่าเราเรื่องนี้เราเล่นกันเป็นสองคนพี่น้อง
ครับ
ครับ
เออก็แสดงว่าโอ้โหแบบเหมือนกันมากเราสองคน
เราก็เข้ากันได้ดีเนาะ
ใช่เข้ามาผมรู้สึกว่าตั้งแต่คิว
ได้ดี
แย่งกันพูดไหมแย่งกันพูดไหม
แรก
เข้ากันดีแต่ว่าไม่เข้ากันน่าจะดีกว่า
ๆไม่ค่อย <laughs> เอาเลยครับเราเล่นครับผมรู้สึก
<laughs> ล้อเล่นครับก็เข้ากันได้ดีครับผม
ผู้กำกับคือใครนะคะผู้กำกับ
ผู้กับใครอ่ะ
ผู้กำกับ
สามารถถ่ายมือบ้างหรือยังไง
ยอด นะฮะ
อ๋อเขาเปลี่ยนชุดเตรียมกลับบ้านแล้ว
พุ่งกับ เขา เรื่องกับบ้านแล้วครับ
แต่เมื่อกี้ชุดเขาแซ่บอยู่นะ
เอาละครับ
เมื่อกี้ชุดเขาแซ่บอยู่
อ๋อ
ชุดเขาแซ่บกว่าศิลปินอีกนะ
แหวกอกเลย
ก็ผู้กำกับคุณนิวคุณอโร
เออ
อ่า
นิวครับผม
อันนั้นคนเรานิวครับผม
คุณอรนิวใช่ไหม
ไอ้เพื่อนอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
ก็เป็นผู้กำกับของเรื่องนี้ก็พอดีเขาติดภารกิจก็เลยต้องรีบกลับบ้านครับ
อ่า
ใช่ครับ
ซึ่งเขาอยู่ข้างๆ
พี่โอ
เขาอยู่
backdrop นี้
อ่ะ
เนี่ยเขาเตรียมกลับบ้านแล้ว
กัน เขาเปลี่ยนก็ชุดแล้วเขาเปลี่ยนอยู่แล้ว
ได้ครับผม
แต่เขาก็น่าจะสบายสบายแล้วเพราะเขาทำกับคุณมา
ใช่
มาหลาย
หลายเรื่องนะคุณ
ใช่ครับ
เรื่องแล้วมาร์ค
มาร์ค
จริงๆ
ดู
ผมกับ
ทุก
มาร์คเนี่ย
ปูนก็โอมด้วยโอมด้วย
ใช่ผมกับปูนแล้วก็พี่มาร์คนะครับคืออย่างทุกเรื่องที่ทุกคนตรงนี้ครับเคยร่วมงานกับพี่นิวแบบว่าหลายเรื่องเลยครับผมก็
อ่า การ
รู้มือรู้มือ
เบื้องหลังการทำงานเรื่องนี้เป็นไงบ้างฮะกับการตัวนิวเนี่ย
เขาบอก spoil ได้แล้วนะเขาบอก spoil
เขาบอกให้เล่าได้เลย
เอาจริงๆก็เราไม่เครียดเลยเนาะไม่
เออไม่เครียดผมรู้สึกแบบ
เครียดสักคิวก็ด้วยความที่เราสนิทกันทุกคนสนิทกันเราเป็นกันเองก็ แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะตั้งใจทำงานกัน
แปลกๆนะพูดแปลก
เฮ้ย
<laughs> ทำให้งานของเราแต่ละวันผ่านไปได้ด้วยดีครับผมมีความสุขกันทุกวันครับ
ครับ แต่ ใช่ครับผมรู้สึกว่าแบบมีหลายอย่างที่พี่นิวเขาแบบปล่อยให้เราแบบเออ design scene ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็ดีแล้วก็แบบไม่เครียดตั้งแต่ scene ที่แบบว่าเราได้เจอเข้าด้วยกันบ่อยๆก็รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นครับผมสบายใจกับพี่มาร์คแบบคนแรกเลยครับผมแบบไม่นับพี่โอม
ค่อนข้างชิลเนอะเรามีอะไรหนักใจไหมคะเรื่องนี้มันมีส่วนไหนที่หนักใจ
ในเรื่องนี้เหรอครับ
คนหน้ามั่นใจมาก
เออ
จริงจริงๆเออจริงๆอาจาก
ไม่แน่ใจมีไหม
เออไม่
ของปูนนะมีอยู่
ๆ ก็เพลินๆครับผมไม่หนักใจอะไรหนักใจ
<laughs>
ใจว่าพูดไม่ทันเพื่อนมากกว่า
ผมมีเรื่องหนักใจอยู่เหมือนกันครับ
อ๋อ
ว่า
เอามาร์คมา
หนักใจกับโอม
พูด
โอ้
หนักใจโอม
ไม่แต่ที่ผมบอกผมแพ้ทางโอมเวลาผม
เอาไม่ได้
โอมเล่นผมจะมักจะหลุดขำครับผม
เออ
เพราะว่าด้วยความที่เราไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนเงี้ยแล้ว
อืมครับ
น้องวายไง
ผมก็มักจะหลุดขำโอมน้องวายมันแป๊บ
ไม่
อ๋อแป๊บ
เดียว
อันนี้พี่
เดียว
ตอนนั้นคุณขรึมไงผมก็เลย
ต่อ
อ๋ออันนี้ตลก
ไม่ได้หลุดไม่มีขำ เดี๋ยวนี้คุณตลกแล้วผมก็เลยแบบว่า
ตลก ขำอะไรอ่ะขำอะไร
ไม่น่ารักดีคุย
อ๋อ
โอมีเรื่องให้ขำตลอด
กันน่ารัก
มองหน้า
เวลา
ครับ
พี่โอมปุ๊บขำเลย
ครับ
ก็ขำเลยครับในซีน
นี่เป็น
คือตอนแรกก่อนที่จะแบบได้ร่วมงานกับพี่โอมผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนนิ่งๆครับแต่จริงๆเขาเป็นคนอบอุ่นครับแล้วแบบมันมีมุมแบบน่ารักที่ทำให้แบบยิ้มได้อะไรเงี้ยบ่อยแบบบางทีเขาจะเล่นมุก
แหมเขาทำให้คุณยิ้มได้หรือเปล่าเขาทำให้คุณยิ้มได้
อะไรนะครับ แล้วก็ต้องไปรอดูอะไรอย่างงี้
เออ
ครับ
ไม่ธรรมดาเอาฝากเลยดีกว่าค่ะซีรีส์เรื่องนี้เนาะ
มากเลยค่ะ
มาร์ค
Romance Scammer
พี่มาร์ค พี่มาร์คพี่โอม
ครับผมก็ฝาก My Romance Scammer นะครับรักจริงหลังแต่งนะครับผมก็ทาง WeTV เร็วๆนี้แน่นอนครับฝากด้วยครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ก่อน
ถ่ายรูปก่อนนะคะมาโอเคครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมีท่าอะไร
กินปะเนี่ย
ท่าอะไรท่าอะไรดี
ติดโบ
ไม่ติดโบครับไม่ติดโบ
นะครับ ไม่ติดบอก
ไม่ก่อนให้กิน